วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เทศบาลตำบลลำปลายมาศขอเชิญเที่ยวงานลอยกระทงและงานของดีลำปลายมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ณ บริเวณสนามหน้าเทศบาลตำบลลำปลายมาศขอเชิญมาร่วมหวนคืนความรื่นรมงานของดีสืบสานงานประเพณีย้อนยุควิถีชุมชนพบกับกิจกรรมและชมมหรสพในงานยิ่งใหญ่อลังการ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ชมงานของดีลำปลายมาศเยี่ยมชุมชนยนต์วิถีชมของดีชุมชนจาก สิบเจ็ด ชุมชนการออกบูธจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์จัดแสดงของดีบ้านฉันงานฝีมือและภูมิปัญญาการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านประกวดอาหารต้นตำรับคนลำปลายมาศขนานแท้ส้มตำไก่ย่างขาหมูผัดหมี่ข้าวต้มมัดอร่อยถูกปากถูกใจแน่นอน และชมการประกวดวงกลองยาวศิลป์อีสานของดีพื้นบ้าน
ลอยลอยกระทง
วันที่ แปด พฤศจิกายนงานลอยกระทงประจำปีสัมผัสวิถีชีวิตประเพณีและวัฒนธรรมเก่าแก่ชมขบวนแห่กระทงอันยิ่งใหญ่ตระการตาการประกวดนางนพมาศสาวสวยสามวัยสามสไตล์การประกวดกระทงเล็ก
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
รำวงรำวงย้อนยุคย้อนยุคย้อนยุครำวง
สุดมันกับเมเล่รำวงย้อนยุคโจ๊ะโจ๊ะกับสาวรำวงแสนสวยนับร้อยเพลงสนุกครบทุกจังหวะใกล้เข้าไปอีกนิดชิดเข้าไปอีกหน่อยสวรรค์น้อยๆอยู่ในวงฟ้อนรำสนุกสุดใจแน่นอน
รำวงย้อนยุคย้อนยุค
ภายในงานตลอดสองวันหรรษากับสวนสนุกแบบงานวัดพบและสนุกกับมหรสพแบบจัดเต็มสุดมันกับฟรีคอนเสิร์ตรถแห่บาวออนซอนฉบับเต็มยกขบวนมามันจัดให้จุกถูกใจวัยรุ่น จากนั้นสนุกสุดใจกับภาพยนตร์จอยักษ์จอใหญ่หนังกลางแปลงฉายโต้รุ่ง
นต่างแดนแต่จะจำเรื่อง
ม่วนคัก กับหมอลำกลอนซิ่งสายพันธุ์แท้ซิ่งอย่างเดียว
ได้ ก็แฟนหักกันชะไหน
เข้มข้นเร้าใจกับศึกมวยไทยพลังใหม่ชกกันแบบสะใจคนดูมันจนเซียนมวยยืนไม่ติด
เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ
ลุ้นโชคกับสอยดาวเสี่ยงโชครางวัลมากมายตื่นตากับแสงสีเสียงถนนคนเดินสีสันงานวัดตลาดย้อนยุคขนมหวานอาหารพื้นถิ่นของกินสไตล์โบราณสูตรดั้งเดิมสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นช็อปสินค้ากินชิมอิ่มอร่อยทั้งกลางวันและกลางคืนชมฟรีชมฟรีชมฟรีทุกค่ำคืนปันสุขสู่ชุมชนทุกเทศกาลมอบด้วยใจ ทีมรักศรัทธาเทศบาลตำบลลำปลายมาศแล้วพบกันนะครับ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายนนี้ เที่ยวงานลอยกระทงและงานของดีลำปลายมาศพบกันที่บริเวณสนามหน้าเทศบาลตำบลลำปลายมาศอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เที่ยวฟรีชมฟรี
ไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้